สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Hermione Peak กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมนะคะ เพื่อรับโค้ดหรือว่าเพื่อทำกิจกรรมเกี่ยวกับหางนางเงือกอันใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใน map Dress to Impress นั่นเองค่ะ ซึ่งวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ทาง map Dress to Impress เนี่ยได้อัปเดตโค้ดมาจำนวน หก โค้ดนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นโค้ดหางนางเงือกแล้วก็เจ้าตัวแขนนางเงือกนั่นเองนะคะ ที่อัปเดตมาด้วย แต่ว่าการที่เราจะได้รับมันเนี่ยก็จะต้องทำกิจกรรมแล้วก็เล่นกิจกรรมให้ครบก่อนถึงจะสามารถใช้โค้ดที่ทางเกมเนี่ยมอบมาให้ได้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะเข้าเกมมาเนี่ยก็จะเห็นได้นะคะว่าเจ้าตรงชายหาดของบริเวณล็อบบี้เนี่ยจะมีประตู portal แบบนี้นะคะโผล่ขึ้นมา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูสำหรับทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ โดยถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะคะเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเข้าไม่ได้นะคะ เนื่องจากที่เราเนี่ยยังทำ quest ไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ โดยวิธีการทำ quest นะคะหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ทุกคนนะคะไปกดทางด้านบนเนาะที่อยู่ใกล้ๆกับคำว่า waiting for player นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี quest ประมาณ สาม อย่างนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องเรียงลำดับไล่ทำกันไปนะคะ ถ้าทำอันแรกไม่เสร็จเนี่ยก็จะไปทำอันที่ สอง อันที่ สาม ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ในส่วนของโค้ดนะคะเขาก็แปะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า the games ที่เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนั่นเองนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเอาไปกรอกนะคะ อาจจะได้เลยก็อาจจะมีนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นบั๊กเนาะช่วงนี้เนี่ยเกมกำลังอัปเดตใหม่อาจจะมีบั๊กเยอะ บางคนเนี่ยไม่ต้องทำกิจกรรมเลยทั้ง สาม อย่างก็อาจจะกรอกแล้วก็ได้โค้ดเลยก็มียังไงก็ดูๆกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ากรอกได้เลยก็แปลว่ามันบั๊กนั่นเองค่ะสำหรับ quest แรกนะคะที่เราจะต้องทำให้ผ่านให้ได้เนี่ยนั่นก็คือการดูโอแล้วก็ชนะ หนึ่งใน สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันดับที่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ขอให้อยู่ภายใน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะผ่าน quest นี้ไปได้นั่นเองค่ะ เรานะคะจะต้องหาคู่ดูโอใน map นะคะ หรือว่าชวนเพื่อนเนี่ยมาดูโอเดินแบบกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าติดอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยก็แปลว่าเรานะคะจะสำเร็จ quest นี้ไปได้นั่นเองค่ะ โดยปุ่มดูโอนะคะจะอยู่ทางด้านบนที่เป็นรูปคนสองคนคู่กันนะคะกดนะคะสามารถกดแล้วก็เชิญชวนคนอื่นเนี่ยมาเป็นคู่กันก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีคนเนี่ยชวนเราเป็นคู่เนี่ยสามารถกด accept ได้เลยค่ะ ทีนี้เนี่ยเรานะคะก็จะได้เป็นคู่ดูโอกับเพื่อนคนนี้แล้วนั่นเองค่ะ แต่ความยากเย็นนะคะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแค่หาคู่ดูโอแล้วก็จะผ่านนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะมีคู่ดูโอด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้มีเพื่อนเล่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ในการหาเพื่อนหรือว่าหาคู่ดูโอเพื่อเล่นกันได้นะคะ ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการเปิดโอกาสนะคะ ให้ทุกคนได้มาหาเพื่อนเล่นเพื่อสำเร็จ quest นี้กันนะคะ เป็นดูโอไม่พอแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็จะต้องติดอันดับหนึ่งในสี่ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะได้สมัครเซิร์ฟ private วี ไอ พี ของเจ้าตัว map นี้ไว้นะคะ แค่เข้าให้ครบ สี่ คนเนี่ยแล้วก็ผลัดกันโหวตไปโหวตมาเพื่อให้ติดสี่อันดับนะคะ ก็สามารถเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าพี่ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันเนาะหรือใครนะคะที่ใช้เซิร์ฟรวมเนี่ยก็อาจจะต้องพยายามติดหนึ่งในสี่หน่อยนั่นเองนะคะ ยังไงก็สู้ๆกันนะคะทุกคน quest แรกเนี่ยอาจจะยากสักหน่อยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน หรือไม่ได้มีใครเล่นด้วย ห หรือว่าเล่นยังไงก็ไม่ติดอันดับสักทีนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนนะคะได้ติดอันดับแล้วเนี่ยลำดับต่อไปนะคะ ให้เดินเข้า portal ที่อยู่ตรงชายหาดไปได้เลยค่ะ เมื่อทุกคนเข้ามานะคะ เราเนี่ยจะเป็นการเริ่ม quest ที่สองกันนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะเข้ามาแล้วเป็นแบบพี่เนี่ยแสดงว่าเกมนะคะเขาได้เริ่มไปแล้วเนาะยังไงก็รอเล่นหรือว่ารอเขาเริ่มตามใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีการแข่งวิ่งหรือว่าแข่งกระโดด obby กันนะคะ quest นี้เนี่ยจะต้องติดหนึ่งในสามนะคะหนึ่ง สอง สามนะได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดติดที่อื่นอย่างเช่น สี่ ห้า หก เป็นต้นไปนะคะ ก็อาจจะต้องเล่นใหม่จนกว่าจะติดหนึ่งในสามนั่นเองค่ะ โดย quest นี้นะคะก็แค่ง่ายๆ อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่ามันก็แค่การกระโดด obby ให้ผ่านด่านนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวแท่นสีขาวเนี่ยเป็นจุด checkpoint นะคะ ถ้าเกิดสมมุติทุกคนนะคะเดินไปถึงแล้วก็เดินเหยียบบนแท่นเนี่ย เวลาที่เราเดินไปเรื่อยๆแล้วตกนะคะ ทุกคนก็จะมาเกิดใหม่ที่แท่นนี้นั่นเองค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีทั้งเวลานะคะ รวมไปถึงว่าใครเนี่ยกำลังนำหน้าใครอยู่บอกนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะไปถึงเส้นชัยก่อน หรือว่าเวลาหมดก่อนนะคะ คนที่ใกล้สุดสามอันดับแรกเนี่ยก็จะชนะไปนั่นเองค่ะ ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นที่นะคะที่จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในไลน์นะคะ อย่างเช่นพี่ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่อันดับที่หกนะคะ ก็คือเกมมันได้เริ่มไปแล้วแหละ แล้วก็มีอีกประมาณห้าคนนะคะที่อยู่ข้างหน้าพี่เนาะ ถ้าสมมุติว่าในเวลาสองนาทีเนี้ยพี่สามารถแซงเขาได้จนเป็นที่สามนะคะ ก็อาจจะชนะไปนั่นเอง แต่ว่าในตาแรกเนี่ยพี่ไม่ได้ชนะนะคะ ก็เลยจะต้องลงไปเล่นใหม่อีกรอบนึงนะคะ อย่างน้อยก็ดีหน่อยนะคะไต่มาถึงอันดับที่สี่แล้ว คนที่อยู่ด้านหน้าพี่ร่วงลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ลำดับที่สามแล้วค่ะทุกคนอ่ะแล้วก็เรียบร้อยนะคะ พี่ก็ชนะเป็นอันดับที่สามพอดีเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าใกล้นะคะ มันก็จะตัดจบแบบนี้เลยนะคะ เมื่อได้สามอันดับแล้วเนี่ยทุกคนนะคะ สามารถคลิกหน้านี้เพื่อปิดไปได้เลย ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีประตู portal ให้ทุกคนนะคะ เดินเข้าไปด้านในได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยจะไปทำ quest ที่สามกันนั่นเองค่ะสำหรับ quest สุดท้ายนี้นะคะ จะเป็น quest ง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะลำบากนะคะสำหรับใครที่เล่นใน iPad นะคะ ถ้าเล่นในคอมเนี่ยก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ปกติเลยค่ะ W คือขึ้นนะคะ S ก็คือว่ายน้ำต่ำลงนั่นเอง แต่ถ้าเป็น iPad เนี่ยพี่ไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าจะต้องควบคุมยังไงเนาะ ยังไงก็มันก็จะเป็นการว่ายน้ำแข่งกันระหว่างนางเงือกนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวอุปสรรคต่างๆนานาบ้างเล็กน้อยนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็แค่ขึ้นลงไปมา ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนเข้าวงเนี่ยมันก็จะเป็นการ boost speed นั่นเองค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้รอห้องสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมอันนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องติดหนึ่งในสามนะคะหนึ่งในสามนะคะ ทุกคนจะต้องเป็น top สามเท่านั้นนะคะหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันไหนก็ได้หมดเลยนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนนะคะว่ายน้ำมาเรื่อยๆเนี่ยให้ทุกคนนะคะมาจนถึงชนประตูสีขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อชนแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะกลับมาที่หน้าล็อบบี้ของเจ้าตัวเกมนางเงือก ให้ทุกคนนะคะเข้าประตู portal อีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะพาเราว้าไปที่ map Dress to Impress นะคะ เพื่อไปกรอกโค้ดกันนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าโค้ดเนี่ยเขาได้แจกมาอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ The Games นั่นเองนะคะทุกคน T H E G A M E S แบบตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดตรงรูปกระเป๋าปุ่มที่สาม หลังจากนั้นนะคะให้กรอกโค้ดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ เมื่อกรอกเสร็จไม่ต้องกด space bar นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้หางนางเงือกใหม่นะคะ ที่เพิ่งอัปเดตมาในซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ใครทำได้ไม่ได้ยังไง หรือว่าติดปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามพี่ได้นะคะ เผื่อพี่เนี่ยจะช่วยได้ หรือถ้าใครนะคะกรอกโค้ดหรือว่าทำอะไรแล้วมันไม่ขึ้นมันบั๊กนะคะ ไม่ว่ายังไงของก็ไม่ขึ้นเนี่ยอย่าลืมติดต่อทางผู้พัฒนาแมปนะคะ ให้แก้ไขหรือว่าทำการแก้ไขได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพี่อาจจะช่วยไม่ได้มากนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปโค้ดจะมาแจกให้ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ